สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ เรามาพบกันในครัวอีกแล้วนะคะ หนิงก็จะมา ทำ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ มาทำเส้นก๋วยเตี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะเผื่อที่เพื่อนๆจะเอาไปทำเป็นไอเดียเนาะเพราะว่า เราไม่ต้องซื้อนะคะ เพราะว่า อยู่ต่างประเทศก็จะแพงนะคะซื้อกินก็จะแพงหนิงก็เลยทำนะคะหนิงก็ทำมาหลายครั้งแล้วแต่หนิงก็ไม่ได้ลงวิดีโอให้เพื่อนๆดูเนาะครั้งนี้หนิงก็จะลงวิดีโอให้เพื่อนดูนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ปลอดภัยไร้สารนะคะ ถ้าเราทำเอง แล้วก็ประหยัดนะคะ ถ้าเราไปซื้อเขามันก็จะแพงเพื่อนๆ ถ้าเราทำเองก็จะประหยัดนิดนึงนะคะ หนิงจะทำ ด้วยกระทะนะคะเพื่อนๆ วิธีทำด้วยกระทะง่ายมาก หรือว่าถ้าใครมีซึ้งนะคะ ก็สามารถทำได้ แต่หนิงจะใช้กระทะจะรวดเร็วแล้วก็ง่ายนะคะเพื่อนๆ จะเป็นกระทะเทฟลอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของแป้งค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมก็มีแป้งอยู่2ตัวนะคะ ก็ แป้งมันนะคะ แป้งมันธรรมดาเรานี่แหละค่ะ แป้งมัน แป้งข้าวเจ้านะคะ เพราะว่าที่นี่ก็มีแป้งมันกับแป้งข้าวเจ้าขายเพื่อนๆ หนิงก็เลยทำได้นะคะ ก็มีตาสามเสียนของบ้านเราเนาะ หนิงไปซื้อที่ร้านไทยนะคะ ก็จะมี น้ำเปล่านะคะ แล้วก็น้ำมัน น้ำมันพืช เกลือ นะคะ ก็แป้งนี้ก็จะ อย่างละ 120 กรัมนะคะ แป้งมัน 120 กรัม แป้งข้าวเจ้า 120 กรัม น้ำเปล่า เป็นน้ำอุ่น 1 ส่วน น้ำธรรมดา 1 ส่วนนะคะ ส่วนละ 250 ml นะคะ เราจะใช้ 2 ส่วน เราจะเอาเป็นน้ำอุ่น 1 ส่วน น้ำอุณหภูมิปกติ 1 ส่วนนะคะ แล้วก็ น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำมันสำหรับไว้ทากระทะนะคะ นี่ก็จะเป็นกระทะที่หนิงจะใช้ มันจะเป็นกระทะเทฟลอนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พอเราทำเสร็จก็หนิงจะมาวางบนเขียงนะคะสำหรับเอาไว้ตัด นะคะ เรามาผสมแป้งกันเลยค่ะเพื่อนๆ เทแป้งมันลงไป ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็จะคนให้เข้ากันสักนิดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหนิงจะเอาน้ำเปล่าไปใส่ไมโครเวฟประมาณ 1 นาทีนะคะ ให้เป็นน้ำร้อน พอเข้ากันแล้วก็เอาน้ำเปล่าอุณหภูมิปกตินะคะเพื่อนๆ เทใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเกลือกับ น้ำมันจะใส่ทีหลังนะคะ เกลือเราใส่ไปได้เลยค่ะ อันนี้หนิงเอาเวฟมาแล้วนะคะ 1 นาที เราก็จะเทลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แป้งของเราก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เทน้ำมันลงไปเลยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรายละเอียดหนิงจะลงไว้ใต้คลิปอีกทีนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ค่ะ โอเค เราจะพักแป้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนหนิงทำ ใส่กระทะนะคะ ตอนนี้พักแป้งไว้ก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้หนิงก็พักแป้งครบ 20 นาทีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาหยอดใส่กระทะกันนะคะ ก่อนอื่นต้องทาน้ำมันให้ทั่วก้นกระทะก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ก่อนที่จะตักแป้งขึ้นมาใส่กระทะต้องคนแป้งทุกครั้งนะคะ จะได้ไม่นอนก้น แป้งไม่นอนก้นนะคะ ตักใส่2กระบวยแล้วก็พยายามยกกระทะขึ้นก่อน แล้วก็ หันให้ทั่วนะคะ แป้งมันก็จะได้ไปทั่วก้นกระทะแบบนี้นะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็ปิดฝา พอสุกแล้วเราก็จะมา ใช้พายแคะออกนะคะ เพื่อนๆ ก็จะลอกออกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาวางใส่ถาดที่เราเตรียมไว้ก่อนนะคะ ให้เย็นก่อน แล้วเราค่อยยกไปเทิร์นแผ่นที่เราเสร็จ ก่อนนะคะ หนิงจะวางไว้บนเขียงที่หนิงทำเสร็จแล้วหนิงวางไว้บนเขียงนะคะ พอในถาดเย็น เราค่อยยกไปทับกันนะคะเพื่อนๆ แต่อย่าลืมเอาน้ำมันทานะคะ ต้องทาน้ำมัน แล้วก็เอาไปเทิร์นกัน มันจะได้ไม่ติดนะคะ ค่ะ นี่เย็นแล้ว เย็นแล้วหนิงก็จะยก เทิร์นกับ แผ่นที่หนิงวางไว้บนเขียง แต่ก็ต้องทาน้ำมันนะคะเพื่อนๆ ทำเส้นใหญ่เราจะใช้น้ำมันเยอะหน่อยเพื่อนๆน้ำมันจะเยิ้มนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดกันเนี่ยค่ะ เราจะเทิร์นแบบนี้นะคะ เทิร์นไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ เนี่ยค่ะ หนิงเทิร์นหลายชั้นแล้วค่ะ แล้วต่อไปหนิงก็จะ ใช้มีดตัดนะคะเพื่อนๆ เวลาใช้มีดตัดก็จะทาน้ำมันนิดหน่อยนะคะ ที่มีด กันแป้งติดมีดนะคะ ค่ะ ก็หั่นไป แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาใหญ่หรือเอาเล็กขนาดไหนนะคะ ก็ตัดแบบนี้ แป้งเหนียวค่ะเพื่อนๆ เหนียว เหนียวนุ่ม ค่ะ ตัดไปเรื่อยๆนะคะ แป้งเหนียวรู้สึกจะติดมีดค่ะเพื่อนๆ หนิงลืมเอาถุง
Very selfish pastor or
โปะแล้วก็ใช้มีดตัดอย่างนั้นก็จะกันติดมีดได้
in the closet and things going on behind the scenes.
ค่ะเพื่อนๆ ก็จะได้ประมาณนี้ หนิงจะเช็ดน้ำมันออกจากเขียงเพราะว่าน้ำมันมันเยิ้มไป เช็ดน้ำมันออกสักนิด แล้วเราก็จะมาลอกออกจากกันค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีขาดบ้างนะคะ ถ้าเราใส่แป้งบาง เวลาเราดึงแบบนี้มันก็จะมีขาดบ้างนะคะ ถ้าเราใส่หนามันก็จะไม่ขาด ก็มีบ้างเป็นบางแผ่นที่หนิงใส่บาง แล้วมันก็จะขาดค่ะเพื่อนๆ นะคะ เส้นก็ออกมาเหนียวนุ่มดีนะคะ
I couldn't understand why he felt so relaxed. And I mean, I know why
ค่ะ ประมาณนี้เพื่อนๆ
guy from this neighborhood for many years.
เนี่ยค่ะ เหนียวนุ่มเด้งนะคะ เพื่อนๆจะออกมาประมาณนี้เลย
Terrible secrets.
ค่ะ หนิงก็อยากให้เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ แกะไป หนิงแกะได้เยอะแล้ว หนิงเอาใส่ ถ้วยเพื่อที่จะใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เพื่อนๆ เวลาเราอยากกินเราก็ออก มาทำได้นะคะ จะเอามาผัด ซีอิ๊วหรือผัดราดหน้า หรือทำก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่อย่างนี้ก็ได้หมดนะคะเพื่อน ค่ะ เส้นมันก็จะเหมือนเดิมเราแช่ตู้เย็นไว้นะคะ
Explicitly avoided for First Amendment considerations.
So you hit the nail on the head. Rank and file agents, people on the front lines, they're insurgents.
ค่ะ นี่หนิงก็แกะหมดแล้ว เดี๋ยวหนิงจะเอา ใส่
And it's not that they use feel.
ถ้วยแล้วปิดฝา ใส่ตู้เย็นไว้
Years and also great ratings, because without the
เนี่ยค่ะ ที่หนิงแกะ แล้วก็จะมาขยำขยำให้มันแตกออกจากกันนะคะ เพื่อนๆ กันมันติดกัน
Tonight we're changing things up. As most of you know, on Fridays, we typically do our leftovers segment at the end of the show,
ค่ะหนิงก็จะใส่ถ้วย
but not today.
แล้วก็ปิดฝา
Greg's Leftovers.
ทำไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายมาก
It's the end of the show. It's time once again for The Leftovers, the segment Dr. Drew called that thing that proves Greg and his staff need professional help.
นี่ค่ะ
Actually, it's where I read the jokes that we didn't use this week.
แป้งถุงหนึ่งก็ทำได้หลายครั้งนะคะเพื่อนๆ เพราะหนิง จะทำไม่เยอะแต่ละครั้งก็จะทำประมาณนี้ ก็เอาไปผัดหรือเอาไปทำอะไรก็ได้เวลาหนึ่งนะคะเพื่อนๆ
Like it's nobody's business. So the evening at 6 p.m. on Fox Business.
ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ของหนิงนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะทำง่ายแล้วก็ปลอดภัยนะคะไร้สารกันบูด ทำทานได้ที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะ ผัดซีอิ๊ว หรือว่าราดหน้าก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เย็นตาโฟนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ลองไปทำกันดูนะคะ คลิปนี้หนิงก็ขอตัวไปเท่านี้นะคะ ก่อนอื่นหนิงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้หนิงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปละค่ะ กับเส้นก๋วยเตี๋ยวนุ่มๆ เหนียวๆนะคะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย